วันนี้ผมมีช่างเด่นมาแนะนำบ่อบาดาลเราจะมา test เนี่ยบ่อนี้
ลูกนี้ลึกลงไปสิบแปดเมตร
สวัสดีครับท่านลูกค้าทุกท่านครับคลิปนี้มาพบกับอามกับร้าน เก้าเก้าเจริญทรัพย์เกษตรคลิปนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ผมนำเครื่องสูบน้ำดีเซลของทาง Toyama มาให้ทุกท่านได้ทดสอบให้ทุกท่านได้ดูมันสามารถใช้ในเรื่องของระบบของการดูดน้ำบ่อบาดาลได้ทีนี้เนี่ยการที่เราจะไปดูดบ่อบาดาลมันจะต้องดูดยังไงวันนี้ผมมีช่างเด่นมาแนะนำอธิบายวิธีการว่าบ่อบาดาลเราเนี่ยจะต้องเป็นยังไงแบบไหนถึงจะสามารถใช้กับตัวเครื่องสูบน้ำดีเซล Toyama ตัวนี้แล้วเราจะมาอธิบายให้ทุกท่านได้ฟังกันแล้วก็จะมา test ทดสอบกับบ่อบาดาลที่มีความลึกขนาด สิบแปด เมตร หรือว่าเก้าวาว่ามันสามารถดูดน้ำได้จริงไหมมามาเริ่มกันเลยดีกว่าช่างเด่นครับบ่อบาดาลอันนี้เนี่ยที่ที่เราจะมา test เนี่ยบ่ออันเนี้ย มันเป็นบ่อแบบไหนลักษณะไหนแล้วเขาต่อกันยังไงครับ
อ๋อบ่อลูกนี้ครับมันจะยาวสิบแปดลึกลงไปสิบแปดเมตรครับเออแล้วทีนี้เราสำหรับอีกตัวนี้
อ่าฮะครับ
เราจะใช้กับบ่อบาดาลก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้ครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้ครับ
อ่าฮะครับ
เออแล้วถ้าถ้าเราใช้ปุ๊บเราก็ต้องต่อจากบ่อบาดาลนะครับ
อ่าฮะครับ
เอามาใส่อย่างนี้
ครับ
แล้วต่อขึ้นมามันจะเป็นลักษณะนี้ครับ
อ่าคือเป็นเป็นท่อแป๊บ
เออ
พี วี ซี
อ่า
ย่อนลงไปแล้วก็เอาตัวข้อต่อซึ่งมีลักษณะนี้
ใช่ครับ อ่า
ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นขนาดสามนิ้ว
ใช่ครับ
ก็คือคือเช็ควาล์วเช็ควาล์วตัวนี้บ่อบาดาลเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแกะให้ดู หน้าตากันนะครับ ว่าเป็นแบบไหนซึ่งไอตัวเช็ควาล์วบ่อบาดาลเนี่ยมันมีกี่แบบครับช่างเด่น
อ๋อมันจะมีสองแบบครับเป็นทองเหลืองกับพลาสติกครับ
ครับ อ่าอันนี้คือพลาสติก
ใช่ครับ
นะครับก็คือมันจะมีลิ้นกักน้ำอยู่ด้านในตรงนี้ก็คือความหมายของช่างเด่นคือเราสวมแป๊บไปแล้วก็
ใช่ครับ ไข่เข้าไปฮะ
ไขเข้าไปซึ่ง
ใช่ครับ
ซึ่งมันจะต้องฝังเนี่ยอยู่ในความลึกประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่า ลงไปประมาณสัก ห้าสิบเซนครับ
ห้าสิบเซน
จากจากดินลงไปอะ
อ่าฮะ
จากหน้าสันดินลงไปห้าสิบเซนครับ
ครับผม
เออแล้วก็แล้วก็ไปตัด ตัวบ่อนะครับตัวนี้สวมลงเข้าไป
ครับ อ๋อครับ
อ่าแล้วทีนี้ตัวบนเราก็จะซื้อแบบเขียวนอกแบบนี้เหมือนกันมาใส่ตัวนี้แล้วก็ต่องอมาแบบนี้เลยครับ
ครับ ก็คือ อ๋อลักษณะแบบนี้
อ่า
แล้วถ้าเราไม่ใช้เป็นเช็ควาล์วแบบนี้เลยเราจะดูดแบบสดๆเลยเงี้ยมันจะดูดได้ไหมสำหรับเครื่องตัวนี้
อ่า ก็ ได้ครับได้ครับ ได้ครับพอเราก็ต่อจากบ่อขึ้นมาเลยครับ
ครับครับ
ต่อจากบ่อเราก็งอเข้ามาปุ๊บ
ครับ
แล้วก็ทำที่แบบข้อรถเข้าไปหาตัวนี้ครับ
อือฮึครับ
แล้วก็มันก็จะมาหาตัวนี้เข้าได้เลยครับไม่ต้องมีเช็ควาล์วก็ใช้ได้ครับ
ครับ แล้ว ถ้าถ้าไม่ใช้เนี่ย การดูดน้ำเนี่ยมันจะช้ากว่าหรือเร็วกว่าการที่เราใช้เช็ควาล์วครับ
ถ้าเช็ควาล์วหนแรกมันก็จะช้าหน่อย
ครับ
พอหนสองมันก็จะเร็วหน่อยครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้เช็ควาล์วมันก็จะช้าหน่อย
อือฮึ
ประมาณสัก ไม่ถึงห้านาทีสามนาทีมันก็ขึ้นแล้ว
ก็คือความหมายของช่างเด่นคืออยู่ที่ความลึกด้วย
ใช่ฮะ
ยิ่งลึกมากกว่านี้ยึกลึกกว่า สิบแปด เมตร มันก็จะยิ่งช้ากว่าเดิม
ใช่ครับ
แต่ถ้าเราใช้เป็นเช็ควาล์วเลยเนี่ย มันจะช้าแค่ทีแรกทีเดียว
ใช่ครับ
ทีต่อไปถ้าเกิดเราพักเครื่องดับเครื่องแล้วเนี่ย เราจะมาใช้งานต่อนะครับ คือมันจะดูดฟึดขึ้นมาเลย มันจะไม่ต้องกินเวลาในเรื่องของการดูดน้ำ แต่วันนี้เนี่ยบ่อตัวนี้คือมันใส่ไปแล้ว เดี๋ยวผมจะมาลองสาธิตให้ทุกท่านได้ดูว่ามันสามารถดูดได้จริงไหม แต่ทีนี้ทั้งนั้นทั้งทั้งนั้นทั้งนี้ในเรื่องของบ่อบาดาลเนี่ยความแรงเนี่ยของน้ำเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับอะไรบ้างครับช่างเด่น
ความลึกของความลึกของบ่อครับ
อ่าความลึกของบ่อ
ถ้าบ่อลึกมากน้ำก็จะเบาหน่อย
อ่าฮะครับ
ถ้าบ่อตื้นน้ำก็จะแรงขึ้นเยอะ
ตื้นเนี่ยต้องตื้นประมาณกี่เมตรครับ
สามวา
สามวา
สามวาซอก
สามวานี่คือกี่เมตรครับ
สามวาก็หกเมตร
หกเมตรประมาณนี้ถึงน้ำถึงจะแรง แต่ถ้าเป็นอย่างนี้น้ำมันจะเบา
ใช่ เออใช่สิบแปดเมตรมันจะเบาหน่อยหนึ่ง
อ๋อครับ แต่ว่าถือว่ายังใช้ได้แต่ถ้าลึกกว่านี้
ใช้ได้ครับ ในกว่านี้มันก็
มันจะเบาไหม
มันจะเบากว่านี้หรือว่ามันน่าจะเบากว่านี้ฮะ
ก็ต้องอยู่ที่
อืม
น้ำใต้ดินของลูกค้าด้วย
ใช่ครับเพราะถ้าเกิดน้ำน้ำถ้าเกิดน้ำที่พื้นที่เรามันดีมันก็จะแรงถ้าพื้นที่เราน้ำมันไม่ดีเท่าไหร่ก็น้ำก็จะเบาหน่อย
อืมครับ ครับ อ่าฮะครับ เรื่องนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่าบางทีถ้าเกิดว่าเราใช้ปั๊มน้ำที่มันมีความแรงแบบนี้ แล้วถ้าเกิดว่าบ่อเราน้ำมันขึ้นไม่ทัน โอกาสที่ซีลปั๊มน้ำของเราเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงนี้เนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่น้ำมันจะขาดบ่อนะครับ หรือว่าน้ำมันขึ้นมาไม่ทัน
ใช่ครับ น้ำขึ้นมาไม่สม่ำเสมอเงี้ยก็ขาดหาย
อ่า ใช่ครับ มันจะมีปัญหาในเรื่องของซีลปั๊มด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของขี้ขยะตัวนี้นี่ง่ายๆเลยคือระวังในเรื่องของเม็ดทรายนิดหนึ่ง เพราะว่าอย่างบางบางพื้นที่
อืม
ตรงนี้เองเนี่ยมันมีเม็ดทรายค่อนข้างเยอะ เม็ดทรายเนี่ยบางทีถ้ามันขึ้นมาเยอะเกิน หรือว่าเป็นบ่อใหม่บ่อใหม่เนี่ยมัน
บ่อใหม่เราต้องดูดทิ้งไปก่อนแล้วค่อยใช้เครื่องตัวนี้
อ่าฮะ อ่าฮะก็คือต้องทำความเข้าใจก่อนว่าถ้ามันเป็นบ่อใหม่ทรายใต้ดินเนี่ยมันอาจจะมีเยอะ พอมันมีเยอะเนี่ยมันดูดขึ้นมา มันอาจจะทำในเรื่องของซีลปั๊มเรารั่วนะครับ
ถ้าเป็นบ่อลูกกับเป็นบ่อเก่าเจาะนานๆแล้วมันจะไม่มี
อ๋อครับครับ
มันจะมีทรายมันจะขึ้นเฉพาะบ่อใหม่ๆที่เจาะใหม่
อ๋อครับครับ ตรงนี้ก็ต้องฝากไปด้วยนะครับสำหรับมือใหม่หลาย ๆ ท่านที่ยังไม่มีความเข้าใจในเรื่องของบ่อบาดาลนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมมาเทสทดสอบให้ทุกท่านได้ดูกัน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเรื่องของวิธีการติดตั้งในส่วนของตัวเครื่องยนต์กับตัวบ่อบาดาลว่ามันติดตั้งยังไง เดี๋ยวผมจะมาติดตั้งกับบ่อบาดาลตัวที่ตัวนี้ดูว่าวิธีการติดตั้งผมเนี่ยผมจะติดตั้งแบบบ้านๆให้ทุกท่านดูเนี่ยว่ามัน ขึ้นไหมนะฮะเดี๋ยวผมจะมาติดตั้งให้ดูมา มาปึ๊บ ดันเข้าเลยดันอีกดันอีก อ่าโอเค วางเครื่องเลยครับ อ่า โดยที่ผมจะเอาเป็นยางในมอเตอร์ไซค์รัดแบบบ้านๆเลยให้ดูว่าอย่างนี้ก็ขึ้นเหมือนกัน ทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะเปิดวาล์วมาด้านนี้เปิดวาล์วด้านนี้เนี่ยมันจะมีก๊อกด้านล่าง ต้องปิดทุกครั้งนะครับอย่าเปิด ตัวนี้นะฮะถ้ามาอยู่ด้านนี้เนี่ยนี้นะคือเปิด เราต้องปิดนะครับ ถ้าไม่ปิดเดี๋ยวมันจะดูดน้ำไม่ขึ้น มา อ่า มันจะ ใช้ได้ดีนะครับขึ้นเลยเห็นไหมครับผมแค่ ใช้ไอตัวยางในรัดไล่เอาแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันเป็นแบบบ้านๆที่ชาวบ้านเขาใช้กันนะฮะทีนี้เนี่ยเวลาที่น้ำมันขึ้นแล้วอย่างเงี้ยสมมุติว่าเราพักเครื่องนะครับพักเครื่องเราก็ไม่ต้องไปไล่ ตัวตัวอากาศตัวนี้แล้วเราทีนี้เราก็จะติดเครื่องเลยนะฮะ ติดเครื่องปุ๊บ อ่า ออกเหมือนกัน นะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับ บ่อที่ใส่เช็ควาล์วแต่ถ้าบ่อไหนที่มันไม่ได้ใส่เช็ควาล์วเหมือนที่ผมพูดไปข้างต้นตัวเนี้ยมันจะต้องทำการไล่อากาศแบบนี้ทุกครั้งมันก็จะเสียเวลาในการไล่แต่ถ้าเราเสียเวลานิดนึงยอมเพิ่มเงินนิดนึงในเรื่องของการใส่เช็ควาล์วที่บ่อบาดาลมันก็จะช่วยในเรื่องของการดูดน้ำเนี่ยได้ดีขึ้นกว่าเดิมก็ตรงนี้ก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยหลายๆท่านเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจถ้ารัดอากาศไม่แน่นถ้ามีอากาศเข้า ในส่วนของตรงข้อต่อด้านนี้ดูดยังไงมันก็จะดูดไม่ขึ้นตัว pressure gauge ตัวนี้มันก็จะไม่ขึ้นพอแรงดันไม่ขึ้นปุ๊บเนี่ยมันแสดงว่าเฮ้ย อากาศเข้าแน่นอนเราก็ดับเครื่องก่อนเราก็ลองมาไล่หาสาเหตุอีกทีหนึ่ง แต่ถ้า สุดปัญญาแล้วถ้าท่านไหนที่บอกว่าเอ้ย ทำวิธีนี้แล้วไม่ได้ ให้หาดินเหนียวเหนียวดินเหนียวเนี่ยมาซีลตามข้อต่อพวกนี้ซีลตามแป๊บมันอาจจะรั่วตามแป๊บก็ได้นะฮะอันนี้เนี่ยเราลองมาซีลเอาดินเหนียวเนี่ยลองมาพอกดูพอกซีลให้ดีแล้วก็ลองติดเครื่องก็ลองดูดน้ำดูถ้าขึ้นเนี่ยก็แสดงว่ามันต้องมีจุดไหนสักจุดหนึ่งเนี่ยที่อากาศมันเข้าได้ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ test ในเรื่องของการดูดบ่อบาดาลช่างเด่นมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับสำหรับการที่เราใช้ฟุตวาลกับไม่ใช้อันไหนดีกว่ากันครับ
มันก็มันก็ดีคนละอย่างแต่ใช้เช็ควาล์วมันก็จะดีกว่า
อ่าฮะ ครับดียังไง
เพราะว่า น้ำมันขึ้นมารอแล้ว พอเราสตาร์ทเครื่องปุ๊บน้ำขึ้นเลย
ครับ อือฮึ
เราไม่ต้องมารอเสียเวลา
ครับ
ถ้าถ้าเราไม่ใช้เช็ควาล์วปุ๊บมันก็จะขึ้นช้า
ครับ
มันกว่ามันก็ต้องใช้เวลาน้อยกว่าจะดึงน้ำจากข้างล่างขึ้นมา
อือฮึครับ
ถ้าเราใช้เช็ควาล์วมันจะดีกว่าหน่อย
ครับ อ่า
ไม่ดีกว่าหน่อยก็เยอะเลย
อืมโอเคก็สำหรับตัวในเรื่องของน้ำที่ออกมาจากที่เราดูไปเบื้องต้นเนี่ยบ่อตัวนี้เนี่ยมันน้ำเนี่ยมันจะค่อนข้างน้อยมันจะไม่ขึ้นขึ้นไม่ค่อยทันในเรื่องของประสิทธิภาพของปั๊มแรงดันทีนี้เนี่ยอยากให้ลูกค้าเข้าใจในส่วนตรงนี้ด้วยบางท่านบอกว่าเอ้ยทำไมไปดูดบ่อไปดูดคลองเนี่ยทำไมมันน้ำมันแรงจังบางท่านไม่เข้าใจแล้วแต่ทำไมมาดูดบ่ออย่างเงี้ยทำไมน้ำมันไม่แรง เหมือนตัว ที่เราไปดูดบ่อดูดคลองลูกค้าเข้าใจด้วยว่ามันอยู่ที่ในเรื่องของน้ำใต้ดินของคุณว่ามันขึ้นดีหรือเปล่าฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตัวเครื่องสูบน้ำดีเซล Toyama สิบสาม แรงม้าสูบตั้งปั๊มแรงดันซึ่งถือว่ามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากๆเหมาะสำหรับมืออาชีพแล้วก็เหมาะสำหรับมือใหม่ทุกท่านเลยตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นปั๊มแรงดันที่ใช้งานง่ายมากๆแล้วก็ถือว่าแรงมากๆสำหรับ Toyama สำหรับสนนราคาเครื่องสูบน้ำดีเซล Toyama ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทสินค้าตัวนี้เนี่ยมีรับประกันให้หนึ่งปียกเว้นกรณีลูกสูบติดแล้วก็อุปกรณ์แต่งหักต่างๆเนี่ยจะไม่อยู่ในเงื่อนไขการรับประกันยังไงคลิปนี้เนี่ยถ้าท่านไหนที่สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยหรือว่าเดี๋ยวผมจะทำออกมาให้หลายๆคลิปมาให้เทสหลายๆในเรื่องของสปริงเกอร์เดี๋ยวผมจะมาทำให้อีกทีหนึ่งในคลิปต่อๆไปนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางร้านของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ